สวัสดีครับเด็กๆ พบกับห้องเรียนออนไลน์ภาษาไทยชั้นป หก กับคุณครูสายชลกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้คุณครูจะพูดถึงทักษะการอ่านอีกแล้วครับ แต่ว่าเป็นการอ่านอีกประเภทหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการอ่านเพื่อจับใจความและการอ่านเร็วนะครับ เป็นทักษะการอ่าน การอ่านเพื่อจับใจความเนี่ยเป็นการอ่านที่สามารถสรุปใจความสำคัญของเรื่องได้นะครับ ประกอบกับการอ่านจะต้องมีความคล่องด้วยนะครับ เมื่อเราโตขึ้นอยู่ในชั้นประถมศึกษาปีที่หกแล้วเนี่ย เราจะต้อง หนึ่ง อ่านแล้วสามารถจับใจความสำคัญได้ สอง ความรวดเร็วในการอ่านก็ต้องอ่านได้เร็วขึ้นได้คล่องขึ้น เดี๋ยวเรามาดูหลักในการอ่านแล้วก็แนวทางในการอ่านทั้งอ่านจับใจความแล้วก็อ่านเร็วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูและเรียนรู้บทเรียนออนไลน์ทั้งสองประเด็นนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ เด็กๆพร้อมแล้วนะครับ เริ่มเลยนะครับ เรียนรู้กันได้เลยนะครับ
การอ่านจับใจความและการอ่านเร็ว การอ่านจับใจความเป็นการอ่านในใจเพื่อจับใจความสำคัญของเรื่อง ใจความสำคัญของเรื่องคือสิ่งที่เป็นสาระสำคัญของเรื่อง ในย่อหน้าหนึ่งจะมีใจความสำคัญที่สุดเพียงใจความเดียว ส่วนใหญ่จะมีลักษณะเป็นประโยค ซึ่งอาจปรากฏอยู่ตอนต้น ตอนกลาง หรือตอนท้ายของย่อหน้า ซึ่งผู้อ่านจะต้องใช้การสังเกตและพิจารณาให้ดี ในชั้นนี้นอกจากการฝึกอ่านจับใจความสำคัญของเรื่องแล้ว นักเรียนควรฝึกแยกข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็น วิเคราะห์ความ ตีความ สรุปความ และรู้จักนำความรู้ ความคิดจากเรื่องที่อ่านไปตัดสินใจแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิตนะครับ หลักการอ่านจับใจความ การอ่านจับใจความได้ง่ายและรวดเร็วมีหลักดังนี้นะครับ หนึ่ง ตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจน เช่น อ่านเพื่อหาความรู้ เพื่อความเพลิดเพลิน หรือเพื่อวิเคราะห์เจตนาของผู้เขียน สอง สำรวจส่วนประกอบของหนังสืออย่างคร่าวๆ เช่น ชื่อเรื่อง คำนำ สารบัญ สาม ทำความเข้าใจลักษณะของงานเขียนว่าเป็นประเภทใด เช่น นิทาน เรื่องสั้น สารคดี บทความ สี่ ใช้ความสามารถทางภาษาในการแปลความหมายของคำ ประโยค และข้อความต่างๆ ห้า ใช้ประสบการณ์หรือภูมิหลังเกี่ยวกับเรื่องที่อ่านมาประกอบ
แนวทางการฝึกอ่านเร็ว หนึ่ง มีสมาธิในการอ่าน สอง ไม่ออกเสียง ไม่ขยับริมฝีปาก และไม่ใช้นิ้วมือ หรืออุปกรณ์ชี้ตัวหนังสือ สาม ฝึกการกวาดสายตาในขณะอ่าน โดยกวาดสายตาไปที่ตัวหนังสือ มองตั้งแต่บรรทัดแรก ไล่ไปจนถึงบรรทัดสุดท้ายอย่างเร็ว หนึ่งรอบก่อน จากนั้นจึงกลับมาอ่านใหม่อีกครั้ง เฉพาะข้อความที่สำคัญ หรือรายละเอียดที่ต้องการ สี่ ฝึกเคลื่อนสายตาจากซ้ายไปขวา และพยายามปรับปรุงการเคลื่อนไหวของสายตาให้รวดเร็วยิ่งขึ้น ห้า ฝึกอ่านข้ามคำ โดยข้ามคำหรือวลีที่ไม่สำคัญ อ่านเฉพาะข้อความที่สำคัญอย่างรวดเร็ว หก ฝึกฝนการอ่านตามวิธีข้างต้นอย่างสม่ำเสมอ เจ็ด กำหนดเวลา และบันทึกผลความก้าวหน้าของอัตราเร็วในการอ่านแต่ละครั้ง
ความและการอ่านเร็ว เพื่อจับใจความใจความสำคัญ ตีความสรุปชีวิตนะครับ
คุณครูเปิดย้อนกลับมานิดนึงนะครับเพื่อจะสรุปประเด็นสำคัญทั้งเรื่องการอ่านจับใจความและก็การอ่านเร็วเพราะเมื่อสักครู่นี้เด็กๆได้ เรียนรู้ผ่านบทเรียนออนไลน์ ภาษาไทยในเรื่องนี้ไปแล้วนะครับทีนี้ประเด็นที่คุณครูอยากฝากทิ้งท้ายก่อนที่จะ จบคลิปนี้นะครับก็คือ ประเด็นเรื่องการอ่านจับใจความ นะครับสิ่งที่เด็กๆอ่าน ในแต่ละบทในการอ่านจับใจความนั้นน่ะ สังเกตว่ามีประเด็นที่สำคัญก็คือ หนึ่ง เด็กๆเมื่ออ่านจบแล้วสามารถบอกใจความสำคัญของเรื่องได้ใจความสำคัญเนี่ยคุณครูย้ำนะครับในหนึ่งย่อหน้าจะมีหนึ่งใจความ นะครับใจความสำคัญอาจจะปรากฏอยู่ที่ส่วนต้นของย่อหน้าก็ได้ หรืออาจจะปรากฏอยู่ที่ส่วนกลางของย่อหน้าก็ได้ หรืออาจจะปรากฏอยู่ส่วนท้ายของย่อหน้าก็ได้นะครับแล้วก็เมื่ออ่านจบแล้วเนี่ยเด็กๆสามารถจะวิเคราะห์ได้ด้วยว่า อะไรเป็นข้อเท็จจริงหรืออะไรเป็นข้อคิดเห็นสามารถตีความได้นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นทักษะในการอ่านจับใจความ นะครับส่วนการอ่านเร็วนั้นเป็นทักษะที่ต้องฝึกบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นการอ่านเป็นทักษะ นะครับ เป็นทักษะ เพราะนั้นการอ่านจึงจำเป็นที่จะต้องมีการฝึกฝนทบทวนอ่านหนังสือทุกวันอ่านบ่อยๆนะครับ เราจะได้มีนิสัยรักการอ่านด้วยสำหรับเรื่องการอ่านจับใจความและการอ่านเร็วในคลิปนี้นะครับ คุณครูฝากเด็กๆฝึกอ่านนะครับ ฝึกอ่านอาจอาจจะอ่านหนังสือที่ตนเองสนใจก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบเรียนก็ได้นะครับ หนังสือเรียนเล่มอื่น วิชาอื่น หรือเรื่องสั้นหรือนิยายหรือการ์ตูนที่เด็กๆสนใจสามารถอ่านได้นะครับ ฝึกอ่านบ่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้คุณครูสายชลก็ลาเด็กๆไปแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ สวัสดีครับ